สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง Ployly นะคะ วันนี้น้องพลอยนะคะ ก็มาอยู่ที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะ นี่ได้ซื้อบัตรมาแล้วเนาะ บัตรไม่แพงเลย มาดูกันมาดูกัน นี่นะคะ มาดูวิวธรรมชาติ ตอนนี้เนาะเวลาบ่าย 2:30นะคะ ยังมีหมอกอยู่เลยเนาะ เนี่ย เดี๋ยวไปดูตอนที่มันมี เยอะมาก ถ่ายไม่ทัน นี่สวยมาก อากาศดีมากค่ะ ขับช้าๆพอ นี่นี่นี่ทุกคนดูหมอกนะคะ อันนี้หมอกนะ นี่สวยมาก
ไอ้สดแล้วมาแล้วสวัสดี
นี่